ตอนนี้ไปก็ นั่งภาวนาละ ภาวนาการปฏิบัติธรรม สิ่งหนึ่งที่เราจะจดจำก็คือว่า กติกาสงฆ์ ได้แก่เคาะระฆัง เคาะระฆังที่วัดถ้ำปล่องมันมีอยู่ว่าเคาะระฆังกลางวันเวลาบ่ายสาม เคาะระฆังปัดกวาดทำสะอาดพื้นที่ นับตั้งแต่กุฏิตนลงไปถึงลานวัดถนนหนทาง ปัดกวาดไปถึง โนนละลานจอดรถ ทีนี้เวลา 19 น.คือเวลานี้ ก็มีระฆังใหญ่ตีงางงาง พอระฆังตี ก็เป็นเวลา มาประชุม ฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์ นั่งกรรมฐานภาวนา อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องมาก่อน เราจะกะว่าเวลาท่านเทศน์แล้วมาก็ทัน อันนี้เรียกว่าไม่ถูกต้อง ระฆังดังเมื่อใดเราก็ให้ห่มผ้าไว้ก่อน สมมติว่าเรานั่งอยู่ระฆังดังงางขึ้นเสียงแรกเราก็ลุกขึ้น เดินทาง มาให้ถึงถ้ำ ก่อนผู้เทศผู้สอน อันนี้สำคัญ ทีนี้ตอนเช้า ที่นี่ตีระฆังมานานแล้ว คือว่าตีสาม ตีสามก็เคาะระฆัง ตอนตีสามเคาะระฆังนี้ เมื่อยังไม่เข้าพรรษา ได้สังเกตดูว่า มีผู้มาไหว้พระสวดมนต์น้อย ไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยสมบูรณ์ พระเณรมีเท่าไรก็มาไม่หมด อันนี้ก็เรียกว่าขาดตกบกพร่องไป ตอนเช้าก็ให้เหมือนตอนค่ำ เมื่อมีนาฬิกามองดูว่าใกล้จะ ตี 3แล้วก็ให้ห่มผ้าไว้ ถ้าเดินจงกรมก็ได้นั่งภาวนาก่อนก็ได้ท่องหนังสือก่อนก็ได้ พอระฆังดังงางขึ้นมาแล้วก็ให้ลุกขึ้นเดินทางมา นี่เราเรียกว่าทันการทันเวลา ทันสมัยทันหัวใจทันกิเลส อันละกิเลสด้วยคำพูดนั้นมันเยอะแยะทั่วไปในโลกสมัยนี้ อันจะละกิเลสด้วยการทำการปฏิบัตินั้น มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับปรุงตัวเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ให้คนอื่นบอกสอนตัวเราต้องทำเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ลึกลับซับซ้อนอะไร เวลาไหนทำอะไรเราก็จำไว้ จำไว้อย่างเดียวเราไม่ปฏิบัติตามก็ได้ผลที่ได้คนน้อยที่สุด ฉะนั้นวันนี้ก็ให้พากันหัดนั่งขัดสมาธิทุกๆคน อย่าไปกลัวมันยุงนั่นตัวเท่าขี้ตาเนี่ย มันไม่กินมดตัวแล้วคนเรามันกิน หมูทั้งกระดูก กินทั้งไส้ทั้งพุงมันก็กินได้ ยุงมันมาขอรับทานน้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำธรรมดาในร่างกายของคนเราเท่านั้นนิดหน่อย อย่าไปโกรธให้มันถ้าโกรธมันหนักเข้าเราก็ ยุงแหละ ว่ายุงมารบกวน ข้าพเจ้าจะภาวนายุงก็มากวนเสียแล้ว ทำใจให้มันวางเฉยไว้ อย่าให้ใจมันขุ่น ถ้าใจมันไปโกรธให้ยุง โกรธให้มด ใจมันก็ยุ่ง ฉะนั้นวันนี้เวลานี้ เป็นเวลานั่งภาวนา นั่งสงบกาย นั่งสงบวาจา นั่งสงบจิตใจ ทำไมท่านจึงให้นั่งภาวนาทำไมท่านจึงให้เดินจงกรม เพราะว่า นอนภาวนาทำไมท่านไม่บอกว่าให้นอนภาวนาบ้างนะ วันหนึ่งคืนหนึ่งไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะการนอนท่านไม่ได้บอก แต่เราก็คิดเอาเองปรุงเอาเองแต่งเอาเอง ยืนเดินนั่งนอนทั้งสี่อิริยาบถ ต้องให้ภาวนาไปทุกขณะทุกเวลา ส่วนภาวนาจริงๆท่านว่า ให้ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก พระองค์ทรงตรัสไว้อย่างนั้น อย่างว่าอุบายใดที่สอนใจของตนได้ เมื่อนึกอุบายนั้นจิตใจเราหยุดอยู่สงบระงับ ได้รับความสลดสังเวชเราก็เอาอุบายนั่นแหละ ถ้าเอาอุบายอื่นใดไม่สงบ ก็อย่าไปลืมมรณะกรรมฐาน มรณังมรณะนี่คือให้นึกถึงความตาย คนเราจะมียศมีลาภมีชื่อมีเสียงเป็นใหญ่เป็นโตในโลกในทางโลกและทางธรรม ก็ไม่มีใครพ้นไปจากความตาย พระพุทธองค์ท่านจึงสอนพระอานนท์ว่าการนึกถึงมรณะภัยคือความตายนั้น ให้อานนท์นึก ให้ได้ทุกลมหายใจเข้า เวลาหายใจออกมาก็ให้นึกให้ได้ว่าเราจะต้องตาย คนเราตายมันตายอยู่สองอาการนี่แหละ ลมเข้า ติดขัดออกไม่ได้ก็ตาย ลมออกสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย หรือว่าคนสมัยนี้มักจะพูดกันว่าคนนั้นนอนหลับ หลับตายไป ก็คือมรณะความตายมันตายที่ลมหายใจ เมื่อเป็นเช่นนี้พระองค์จึงเตือนท่านพระอานนท์ว่า อย่าได้ประมาท การนึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก บัดนี้เราทุกคน ก็ไม่ต้องอวดดีอวดเด่นว่าเราไม่แก่ แก่แต่หลวงปู่ผู้เทศแต่เรายังเด็กยังหนุ่มอยู่ยังแข็งแรง ที่ไหนมันแข็งแรงไม่เห็นมี เด็กๆก็แก่ได้เด็กๆก็เจ็บได้เด็กๆก็ตายได้ บ่ต้องรอให้แก่ให้ชราแล้วเมื่อแก่ชราแล้วนั้นมันหมดเองแล้ว อันมรณะกรรมฐานนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า เราตถาคตหมายถึงพระองค์เอง นับตั้งแต่พระองค์นั่งภาวนาใต้ต้นไม้โพธิ์ ได้ตรัสรู้แล้ว จนบัดนี้ในเวลาที่ เทศสอนพระอานนท์ให้นึกถึงความตายนะ เราตถาคตไม่ได้หลงไม่ได้ลืมว่าอย่างนั้น ลมเข้าก็นึกว่าต้องตายลมออกก็นึกว่าต้องตาย มองเห็นภัยอันตรายรอบด้าน แล้วก็ให้ท่านอานนท์ โปรดญาติโยมสอนให้เขารู้ ภาวนาความตายให้ได้ทุกลมหายใจออกหายใจเข้าบ้าง อันนี้เป็นอุบายสำคัญ และไม่มีการหมด ทำข้อนี้ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ก่อนพระพุทธเจ้ายังไม่ได้มาตรัสรู้ ความตายก็มีอยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละ และมันไม่ใช่ตายแต่มนุษย์ สัตว์สิ่งเดรัจฉานเล็กๆน้อยๆมันก็ตายอยู่ทุกเวลา แต่คนไม่เอามานึกมาเจริญก็เข้าใจว่า ตายแต่คนแก่ คนหนุ่มไม่ตาย เอาให้มันรู้สึกอยู่ทุกลมหายใจเข้าและออก เข้าไม่ออกก็ตายได้ออกไม่เข้าก็ตายได้ เป็นหญิงก็ตายได้เป็นชายก็ตายได้ เด็กน้อยๆก็ยิ่งตายเร็ว ถ้าใครไม่อยากตายเร็วก็ให้ภาวนา พุทโธทุกลมหายใจเข้าออกก็ได้ นึกถึงมรณะภัยคือความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกก็ได้ สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ทำให้คนอื่น ความจริงทำให้จิตใจของตัวเองนั่นแหละ มีความสงบสุขเยือกเย็น มองเห็นสิ่งใดๆเห็นเป็นทุกข์เป็นภัยในวัฏสงสาร ไม่ควรที่จะมายินดีพอใจเพลิดเพลินกับอารมณ์เหล่านี้ หรือว่า ถึงเวลาทุกข์ยากลำบากลำคาญอัด อั้นตันใจ ก็ไม่ต้องบ่นว่าเป็นทุกข์เป็นร้อน เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ต้องบ่น บ่นมันก็ไม่หาย แต่ถ้าภาวนามรณะกรรมฐาน จนจิตใจสงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียว เกิดธรรมสลดสังเวชขึ้นมาในจิตใจของตนได้เมื่อใด เมื่อนั่นแหละเราจะเห็นคุณเห็นประโยชน์ ในการปฏิบัติบูชาภาวนา ว่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมานี้ หนีความตายไม่พ้นจริงหนอจิตใจก็สลด เมื่อจิตสลด รวมลงเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว จิตที่เคยเพลิดเพลินไปตามรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็จะหายไป จะมีจิตดวงใหม่เกิดขึ้น ภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้าออก คือจะมองไปไหนก็เห็นความทุกข์ความเดือดร้อน ในชีวิตจิตใจของสัตว์โลกทั้งหลาย ที่ยังไม่รู้ไม่เข้าใจ มัวหลงไหลว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้า บ้านของข้าเมืองของข้า วัดของข้าที่อยู่อาศัยของข้าของเรา สิ่งเหล่านี้คือเรายังมองไม่เห็นเมื่อเรามองเห็นแล้ว ที่ไหนก็ตามไม่ใช่ของเราเป็นของโลกเขา คือเป็นของกลาง ใครยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมาเกิดในโลก ผู้ใดตายไปแล้ว มันไม่แล้ว ถ้าจิตไม่แล้วจิตไม่ภาวนาตายให้ดีแล้วมันไม่แล้ว ตายแล้วมันก็มาเกิดอีก เกิดอีกก็ตายอีกตายอีกก็เกิดอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ ในโลกนี้ท่านจึงว่า ไม่รู้ว่าอะไรเป็นต้นเป็นปลาย หมุนไปเวียนมา อยู่ในอารมณ์เหล่านี้ ไม่ใช่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกหลานแล้วจะได้เป็นพ่อแม่เขาเรื่อยไป ไอ้ตอนเราจะตายเมื่อแก่ ลูกหลานเขาก็มีครอบครัว เราก็ห่วงลูกหลาน เวลามันห่วงแก้ไขใจไม่ได้เป็นห่วงกับลูกเต้าหลานเหลน สามีภรรยา ตายแล้วก็ไปเข้าท้องเข้าไส้ของสามีภรรยาของตัวเองลูกหลานนั่นแหละ อันนี้มีนิทานอยู่เยอะแยะ ฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการมาเกิดแก่เจ็บตายวุ่นวายแล้วก็ให้ภาวนา พุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก คือสังเกตคำที่เรานึกนั้น พุทโธนี่หมายถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสพระธรรมเทศนา สาวกทั้งหลายได้แก่พวกเราทุกคน ปฏิบัติตามพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า อย่างเช่นว่าพระองค์ตรัสว่าให้นึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้า ให้นึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจออก ถ้าเราฟังเท่านี้แล้วก็ หยุดแค่นั้น ไม่นึกต่อไม่เจริญต่อ ก็ได้น้อยเต็มที เมื่อเรารู้สึกว่ามรณะกรรมฐาน พระพุทธเจ้าท่านได้ตัดกิเลสราคะโทสะโมหะ ตัดกิเลสพร้อมทางวาสนาหมดสิ้นแล้ว พระองค์ก็ยังภาวนามรณะกรรมฐานอยู่ เพราะอะไรก็เพราะว่า ร่างกายสังขารของพระองค์ ก็ได้มาจากเนื้อหนังมนุษย์ เนื้อหนังมนุษย์มันแก่ชราเจ็บไข้มันตาย พระองค์ก็พิจารณาแจ่มแจ้งชัดเจน จนกระทั่งจิตใจไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวประการใด ไม่ท้อแท้มีความเพียรอยู่ในหัวใจ ถ้าเรา <coughs> ไปเกิดในสมัย หรือในปีที่พระพุทธเจ้าจะนิพพาน จะมีนิทานท่านกล่าวไว้ว่า วันนั้นเมื่อเสวยพระกยาหารแล้ว พระองค์ก็เสด็จเดินทาง มาให้ถึงกรุงกุสินารา ซึ่งเป็นจุดหมายที่จะมาปรินิพพานที่นั้น พระองค์เดินทางไม่ได้ไปด้วยฤทธิ์ด้วยเดช พร้อมด้วยพระสาวกทั้งหลาย500 มีภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรี อุบาสกอุบาสิกาเดินทาง ตัดลัดมาเพื่อให้ถึงที่ปรินิพพาน นั่นเดินทางตลอดวัน พระองค์ยังเดินได้ พวกเราเดินเล็กๆน้อยๆแค่มาขึ้นถ้ำปองก็บ่น เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าพระเณรไปบิณฑบาต แค่3 กิโลบ้านถ้ำก็บ่นว่า อย่างนี้ก็ตายลูกเดียวละ บิณฑบาตก็ให้ขาดตกบกพร่อง บิณฑบาตนั้นท่านว่าเป็นธุดงควัตรข้อหนึ่ง ผู้ใดบิณฑบาตได้ทุกวันทุกวัน เรียกว่าธุดงควัตร ธุดงควัตรข้อนี้ก็หัดบ่ให้ใจขี้เกียจขี้คร้าน ใจขี้เกียจขี้คร้านนั้นมันมีเยอะแยะ ละทิ้งเท่าไรมันก็ไม่หมด ฉะนั้นต้องให้มีใจหมั่นขยันขันแข็งระลึกอยู่ทุกเวลา อย่าไปกลัวมันตาย ถ้ายังไม่ถึงเวลาตายมันไม่ตายหรอก ถ้ามันถึงเวลาตายนั่งอยู่ดีๆก็ตาย นอนหลับอยู่ดีๆก็ตาย เราก็ได้ยินได้ฟังมามากแล้วว่าคนตายนอนหลับ นอนหลับทำไมตาย ทำไมเมื่อบทันนอนหลับก็คิดเห็นว่านอนหลับสบาย สบายที่ไหนมันตายไป ฉะนั้นให้พากันลุกขึ้นภาวนาตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป อย่าไปคิดว่าใกล้ๆจะตายจึงภาวนาเอาอันใดก็ได้ อันนั้นมันเป็นสำนวนโวหารอันหนึ่ง ถ้าเราไม่ทำไว้ก่อน มันไม่ได้ ต้องทำไว้ก่อนปฏิบัติไว้ก่อน เราจะคิดว่าเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็นั่งภาวนา เวลาอยู่ดีสบายก็เล่นคุยกันไปตามเรื่อง อันนี้ไม่ได้ พาให้เสียเวลา วันเวลามันเสียไปแล้วเอาคืนมาไม่ได้ ถ้าเราทำเวลาทั้งปวงติดต่ออยู่ ทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจจะสบายไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง ไม่ห่วงคนนั้นไม่ห่วงคนนี้ ดูคนเฒ่าคนแก่เพิ่นมาจำศีลเวลาเข้าพรรษา แม่ก็ไม่สบายพ่อก็ไม่สบายคนนั้นก็ไม่สบาย เป็นห่วง อันนี้ก็คือว่าบ่ภาวนาไว้ ไม่ได้คิดทบทวนอีกว่า ถ้าถึงเวลาเรา แก่ชราเจ็บไข้ได้ป่วยถึงเวลาเราตาย มีอะไรติดตามไป ลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยา พระเณรตายไปกับเราได้ไหม ถ้าสมมติว่าผู้ใดจะตายแล้วก็ชวนเขาที่ยังไม่ตายว่าข้าพเจ้าจะตายแล้ว ให้พากันมา ตายไปกับข้าพเจ้า ถ้าเขาจะพูดออกมาเขาก็ไม่ว่าอย่างนั้นเขาก็ว่า แกจะตายก็ตายไปคนเดียวสิ ข้าไม่ตาย ข้าไม่ไป เขาไม่ตายดอกเวลาจะตาย หรือว่าไปอดไปอยากเขาก็ไม่ไป ถ้าไปมั่งไปมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเขาวิ่งก่อน อันนี้เป็นธรรมดาของกิเลส ฉะนั้นวันนี้ให้เราทุกคน ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญภาวนา ไม่ต้องไปห่วงใครห่วงตัวเรานี่แหละดีกว่าผู้อื่น เพราะเราเกิดมานะเกิดมาคนเดียว ไม่มีหลายคนแม้หลายคนก็เป็นคนละตัว เกิดมาเรายังมีร่างกายสังขารติดตัวเรามา ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งติดมา ทีนี้เวลาตาย ไม่ว่ายังเด็กหนุ่ม หรือแก่เฒ่าชรา ร่างกายสังขารที่เรายึดอยู่ถืออยู่นี่เอาไปไม่ได้ หมดลมเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น ใครจะมาร้องไห้บนเพ้อลำไรว่าขอให้โยไปเสียก่อน มันก็เป็นไปไม่ได้ ถ้ามาเพียรเพ่งดูข้อนี้ให้ชัดแจ้งในใจของผู้ปฏิบัติแล้ว ไม่ควรเลยที่จะไปห่วงคนอื่น ห่วงตัวเองจะตายก่อนได้บรรลุมรรคผล นี่แหละ สำคัญ เพราะเราเกิดมาคนเดียวตายไปก็ใจดวงเดียวไป ถ้าใครทำบาปก็ไปตกนรกครับไปทำบุญหน่อยก็เป็นไปเกิดในสวรรค์เทวโลกพรหมโลก ถ้าผู้ใดไม่ท้อถอยเพียรพยายามภาวนา จนเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันจะตายเมื่อใดเวลาใดไม่สำคัญ ยังก็จิตใจอยู่ในเมืองนิพพานตายก็ไปสู่นิพพานจะไปทุกข์ร้อนอะไร ร่างกายสังขารเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม อยู่ตามสภาพธรรมดาของเขาอย่างนี้แหละ ใครจะรู้ ก็เป็นเพราะผู้ปฏิบัติรู้ ใครจะหลงมันก็หลงไปตามเรื่อง เมื่อมันหลงเต็มที่ก็ไม่มีใครไปชักไปจูงได้ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะต้องสำนึกอยู่ในใจของตัวเอง สอนใจของตัวเองที่ไหนมันไม่ฟังก็ดุด่าว่ากล่าวด้วยตนเอง ตัวเองวุว่ากล่าวตัวเองมันไม่โกรธ แต่ถ้าอยู่ดีๆคนอื่นมาดุด่าว่าร้ายให้โกรธไม่พอใจ เบือนหน้าหนีเอาหูหนีไม่ชอบฟังเสียงด่า ถ้าเป็นเสียงร้องรำทำเพลงแล้วก็ขยับเข้าไปให้ใกล้ ไพเราะเจาะจงเท่าไรยิ่งชอบอันนี้แหละใจกิเลส คนใจกิเลสทำตามกิเลสนี่เยอะแยะในโลก นับไม่ถ้วน แต่คนที่จะออกจากกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง จะออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะนี่มีน้อยเต็มที่ พอนึกว่าจะออกนึกว่าจะภาวนามันก็หลุบเข้าหลุบออกอยู่เสมอ เป็นศรัทธาหัวเต่าไม่เอาจริง ปีนี้พรรษานี้ให้เราทุกคนเอาจริงๆภาวนาจริงๆเอามันเห็นจริงเห็นแจ้งในธรรมะปฏิบัติ ไม่มีใครจะมาเสี่ยมสอนให้ใจเรา สงบ ระงับได้ ถ้าเราไม่ตั้งใจปฏิบัติจริงๆมันก็ยิ่งวุ่นวายภายนอกไม่จบไม่สิ้น พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงตรัสว่านัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี แม่น้ำลำคลองบึงบาง แม่น้ำใหญ่น้ำน้อย เมื่อเข้าฤดูฝนยังมีเวลาเต็มฝั่งล้นเหลือไปได้ แต่ตัณหาความอยากของมนุษย์คนเหล่านี้ไม่พอไม่อิ่ม กามตัณหาความลุ่มหลงมัวเมาในกามราคะ ภวะตัณหาความอยากมีอยากเป็นให้มันดีขึ้นไปมันก็ไม่เหือดแห้งไป มีแต่จะมากขึ้นไปโดยลำดับ ฉะนั้นต้องตั้งใจ ภาวนา ผู้ใดตั้งใจภาวนาได้ผู้นั้นก็จะมองเห็นศีลเห็นธรรม เห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่าดีว่าเด่น ฉะนั้นเราต้องพากันตั้งใจ คำว่าตั้งใจนะมันเป็นคำรวม ใจก็คือว่ากายวาจาจิตนั่นแหละเมื่อใจตั้งวาจามันก็ตั้ง กายมันก็ตั้ง จิตมันก็ตั้งทำอะไรมันตั้งไปหมดแล้ว ทีนี้เมื่อใจไม่ตั้งใจไม่เอาจริงมันก็ทำอะไรก็ผิดผิดผาดผาดลวนเลสงสัย เก็บเอามาคิดนึกอะไรต่อมีอะไรสงสัยเรื่อยไป ไม่ต้องไปสงสัย มรรคผลนิพพานมีอยู่ที่กายวาจาจิตของเรานี่เอง กายวาจาจิตของเราทุกคนนี่แหละ